เรื่องที่จะเมาในวันนี้ก็คือ เห็นคนไทยหลายคนโพกผ้าที่หัว คนเกาหลงเกาหลีโพกหมดน่ารักมากแล้วไปวิ่ง เราก็โพกบ้าง เพราะว่าเป็นคนเหงื่อเยอะบ้าง แล้วก็เข้าใจมาตลอดว่าเหงื่อมันมาจากหัว เพราะหัวเปียกตลอดที่กลับบ้านแล้วเวลาวิ่งเรามัดจุกอะมันจะสายแล้วเปียกไปหมดเลย แล้วเรามัดผ้าไปแล้วก็คิดว่ามันจะกันเหงื่อที่ลงมาแล้วดูนะ <laughs> ไม่ช่วย สรุปคือเหงื่อไม่ได้เริ่มจากตรงนี้ เริ่มจากตรงนี้ เริ่มจากตรงนี้ ออกทุกรูขุมขน แล้วที่สำคัญพีคสุดคืออะไรรู้ป่ะ วันเนี้ยไปวิ่งมา 10 กิโล ตอนเช้าเช้าๆมันยากมาก เพราะโดยปกติถ้าวิ่งตอนกลางวันมันจะมีแบบว่าอาหารมีอะไรลงไปแล้ว มันจะมี energy มีอะไรเงี้ย พอตอนเช้าๆตื่นมาคิวจะไม่กินเลยเลย แล้ววิ่งเลยใช่ปะแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ challenge ตัวเองเพราะว่ามันเหมือนแบบบังคับให้ตัวเองออกไปอะไรเงี้ย แล้วตอนวิ่งก็ไม่ได้สนใจก็วิ่งไป แล้วพอเข้าไมล์ที่ 5 มันเหนื่อย พอเหนื่อยปุ๊บการหายใจมันก็เปลี่ยนไป ก็เริ่มอ้าปากมากขึ้นหายใจทางปากซึ่งไม่ดี ก็วิ่งแบบน่าจะนะ แมลงเข้าปาก อายมากแล้วนึกสภาพนะวิ่งกำลังเหนื่อยอ้าปากแมลง <laughs> หยุดไม่ได้ มือถืออยู่ข้างใน ถ้าหยุดต้องหยุดแอปใช่ไหม เพราะว่าเรา track เวลาเรา track ทุกอย่าง แล้วก็แบบ <laughs> ดึงออกแล้ววิ่งต่อ